สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงสถานีงานเข้าวันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาเดินเล่นแถวซอยอารีค่ะบังเอิญนะคะดิฉันได้มาเจอกับไอศครีมนะคะ ชื่อว่าไอศครีมฟาร์มสุขค่ะ ซื้อกินแล้วอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งมารู้ความจริงค่ะว่าที่เขาเขียนที่สลักอยู่ตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าสามารถที่จะทำบุญได้ด้วยนั้นนะคะ จุดเริ่มต้นของอาชีพนี้เริ่มมาจากที่คุณชัยฤทธิ์อิ่มเจริญค่ะ ผู้ที่ริเริ่มโครงการในการทำไอศครีม และสามารถสร้างอาชีพให้กับเด็กด้อยโอกาส วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเขากันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับพี่บอมแล้วนะคะ รวมถึงเรามีไอศครีมที่แสนอร่อยตัวนี้อยู่ด้วยค่ะ อยากจะรู้เหลือเกินค่ะพี่บอมคะว่าที่มาที่ไปทำไมเราจะต้องทำไอศครีมเพื่อสร้างโอกาสให้กับเด็กด้อยโอกาสคะ
ครับก็มันย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะครับ เราก็ชอบทานไอศกรีมมาก แล้วก็อยากทานไอศกรีมที่มันไม่หวาน เราก็ไปคิดว่าทำยังไง ก็เลยไปเรียนรู้เรื่องการทำไอศกรีม แล้วก็ซื้อเครื่องไอศกรีมมาทำเล็ก ๆ ระหว่างที่เราปั่นอยู่ครับ เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายจังเลยการที่เรารักษาสุขภาพ แล้วมีใครอีกที่น่าจะ รักษาสุขภาพเหมือนเรา หรือเราก็ไปคิดว่าใครควรจะได้รับโอกาสนี้เหมือนเรา ก็นึกไปถึงเด็กกลุ่มหนึ่งครับ ก็คือเด็กที่อยู่ในบ้านสงเคราะห์ต่างๆ
ค่ะ
เพราะมีความรู้สึกว่า ทุกสัปดาห์ต้องมีคนใจดีนำไอศกรีมที่มันหวานหน่อย เพราะว่ามันอาจจะราคาถูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปให้เด็กๆทาน ก็ไปนึกถึงโครงการศูนย์ศิลปาชีพ
ค่ะ
เราก็เทียบเคียงกัน อันนั้นสอนศิลปาชีพให้ชาวบ้าน งั้นเราสอนไอติมให้เด็กไหม ก็เก๋ดี <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นลองดูไอศครีมทุกถ้วยเนี่ยนะครับที่เห็นกันเนี่ยถ้วยสีฟ้าโลโก้เงี้ยนะครับ
ค่ะ
ถ้วยละ40 บาท
ค่ะ
รายได้ที่ได้มาจะแบ่งเป็น 3 ส่วน
ค่ะ
ส่วนที่ 1 ก็คือกลับไปให้เด็กเป็นค่าผลิต
อืม
ส่วนที่ 2 ก็คือไปซื้อวัตถุดิบ
ค่ะ
มันก็ยั่งยืนและเด็กก็ได้ผลิตต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ส่วนที่ 3 ก็แบ่งไว้เป็นกองทุนให้เด็กเรียนหนังสือ
สิ่งที่เด็กได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว มันเป็นเรื่องของความภูมิใจฮะคือเด็กพูดกับเราว่า ขอบคุณที่มาสอนทำไอติมที่ทำให้เขามีตัวตนในสังคมนะครับเพราะเด็กกลุ่มนี้เนี่ยธรรมดาแล้วเนี่ยเขาจะรับบริจาคอย่างเดียวก็คือแบมือมีเงินมีคนเอาค่าอาหารมาเลี้ยงเอาไอติมมาเลี้ยงเอาของมาให้เขาก็พอเขาได้บ่อยๆเนี่ยเขารู้สึกว่าการได้มามันง่ายเกินไปหรือเปล่า แต่ว่าการที่เราไปสอนเขาเราทำให้เขารู้จักคุณค่าของสิ่งที่เขาทำ
ถ้าเราทานไอศครีมฟาร์มสุขตรงนี้เราจะได้อะไรกลับไปคะ
ครับ ครับอย่างแรกเลยก็คือซื้อไอติมปุ๊บอร่อยใช่ไหมครับแน่นอนคุณได้ความอร่อยอย่างที่สองก็คือคุณได้ทำบุญเพราะว่าทุกครั้งที่คุณซื้อไอศกรีมฟาร์มสุขรายได้ก็ถึงเด็กเด็กก็คือได้รายได้ทีนี้พอเด็กได้รายได้นอกเหนือจากรายได้ก็คือความภูมิใจเพราะทุกถ้วยที่ไอศกรีมที่เราได้ทานเนี่ยเด็กเขาตั้งใจทำแล้วเขาก็ภูมิใจรู้สึกว่าเขามีตัวตนขึ้นมานะครับก็คือได้ความอร่อยเด็กได้รายได้ได้ความภูมิใจคุณก็ได้ทำบุญได้ความสุข
กลับเข้าสู่ช่วงของสถานีงานเข้างานนี้น่าสนใจนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเท่านั้นนะคะแล้วก็ทำเพื่อคนอื่นๆในสังคมด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆที่ด้อยโอกาสนะคะสองคนค่ะที่เป็นคนสร้างงานขึ้นมาในรายการกับเรานะคะซ้ายมือดิฉันคุณชัยฤทธิ์อิ่มเจริญค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านที่สองนะคะคุณกัมปนาทถวันกิจดำรงค่ะสวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
ฮะ
ครับสวัสดี
ท่านผู้ชมคะคุณชัยฤทธิ์นี่เป็น graphic design
ครับผม
ออกแบบสิ่งพิมพ์นะคะในส่วนของทางคุณกัมปนาทเองก็เป็นเจ้าของบริษัท
ฮะ
Organize Event รับจัดงานต่างๆสองคนเท่าที่ดูนะคะก็ ทำงานเลี้ยงชีพโดยปกติเหมือนคนทั่วไปแต่กำลังมีความคิดว่าเอ๊ะแล้วทำไมลุกขึ้นมาทำไอศครีมแล้วที่สำคัญผลประโยชน์หรือว่ารายได้จากการทำไอศครีมกลับไม่เอาด้วยให้คนอื่น
ครับ ฮะ
เพราะอะไร
เพราะอะไรคือมันเริ่มจากที่3 ปีก่อนที่เราเริ่มทำไอศกรีมเราสองคนนะครับรวมเงินแล้วก็ทำไอศกรีมไปบริจาคเด็กแล้วเราก็ชอบไปนั่งคุยกับเด็ก นั่งคุยก็มารู้ปัญหาเรื่อยๆว่ามีปัญหานู้นนี่นั่นเรารู้สึกว่าทำอะไรได้มากกว่าเอาไอติมไปบริจาคไหมอะ มีอะไรที่มันทำได้มากกว่าที่ให้เขาอิ่มแล้วก็ลืมก็คิดมาตลอดแต่ยังคิดไม่ออกครับ
ก็คือเราอยากช่วยเด็กอย่างน้อยให้เขามีความสุขบ้างจากขนมจากไอศครีม
ฮะใช่
ใช่ครับ
ที่อร่อยนี้
อยากให้กำลังใจครับ
ผ่านไอศครีม
ครับ
ใช่ครับ
คราวนี้ในการทำงานเนี่ยคือหลายคนบอกขนาดไม่ต้องไปทำไอศครีมช่วยใครนะช่วยตัวเองยังจะไม่รอดเลยนะเพราะว่าข้าวของราคาแพงไหนจะต้องดิ้นรนหางานเข้าบริษัททำงานหาเงินเลี้ยงชีพแล้วทำไมทั้งสองท่านเนี่ย
ครับ ครับ
ถึงได้แบ่งปันเวลามาทำตรงนี้ได้ทั้งที่ผลประโยชน์ก็
ครับ
ไม่ได้เข้าเราเลยคุณทำกัมปนาท
ไม่ได้อะไร คือผมคิดอย่างนี้ฮะว่า
ค่ะ
จริงๆถามว่าคนเนี่ยคนเราเนี่ยมีเวลาเท่ากันอะมีเวลาทำงานมีเวลาส่วนตัวมีวันหยุดแต่ผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเรามองว่าวันเดือนหนึ่งเนี่ยเราหยุด ตั้งหลายวันเราก็เสียสละสักวัน2วัน3วันเท่าที่เราจะสละสามารถจะสละไอ้วันหยุดของเราได้เนี่ยมันทำอะไรเพื่อประโยชน์ของคนอื่นบ้างมันน่าจะดีแล้วก็โครงการที่บอมเขาเริ่มเนี่ยผมก็มองว่า มันดีกว่าการที่เราเอาเงินไปให้เขาเฉยๆหรือเอาของมาเลี้ยงเขาเฉยๆเพราะนี่มันคือการสร้างความภูมิใจให้กับเขาเป็นการสร้างโอกาสให้กับเขา
เราสร้างโอกาสให้กับเขาด้วยวิธี
เราไปสอนเขาทำไอศครีมใช่ไหมฮะ
เด็กๆทำได้
เด็กๆทำได้เพราะว่า คือเด็กพวกนี้บางทีเขาไม่รู้ว่าตัวเขาเองเขามีคุณค่าหรือเขาสามารถทำอะไรได้
อืม
การที่เขาทำมันลุกขึ้นมาทำอะไรได้ แล้วมีคนยอมรับเนี่ย ผมถือว่ามันเป็นโอกาสที่เปิดโลกให้กับเขา แล้วก็ เขามีความภูมิใจที่จะ ออกมาทำงานหรือออกไปในสังคมภายนอกด้วย
คือถ้าพูดง่ายๆคือได้หลายต่อ
ครับ
ใช่
มันไม่ใช่ได้เพราะว่าเรามีความสุขเราพอใจสองคนฉันทำในสิ่งที่ฉันอยากทำแ
ใช่
ครับ
ต่ว่าเด็กอิ่มท้องเด็กได้วิชาชีพไปทำมากินได้
ครับ
ครับ
ความรู้สึก
ครับ
ช่วยตัวเองได้พึ่งตัวเองได้
ใช่
ครับ
นะคะและที่สำคัญต้องบอกเลยว่าเราทำเนี่ยคือจุดเริ่มต้นความคิดดีมากนะวิธีการก็ดีมากแต่ว่ายอดขายดีไหม
ยอดขายไม่ดีเลยครับ
ทำไมอ่ะนี่อุ้ย
กระเสือกกระสน
ท่านผู้ชมไม่อยากจะบอกถ้าไม่ออกอากาศดิฉันจะทานให้หมดเลยอร่อยมากแล้วก็ไม่
มันแค่พอ
ครับ
ค่อยหวานด้วยอร่อยมากๆเลย
ครับ คือมันก็แค่พอไปได้ แต่ถึงไม่ถึงกับขนาดขายไม่ได้เลยฮะเพราะว่าจริงๆเราก็มีคนที่ช่วยเราสนับสนุนไอติมเราอยู่เหมือนกันแต่ทีนี้
อืม ใช่ร้านสหกรณ์ไทย PBS ก็รับมาขายครับท่านผู้ชมครับ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า เราเองเนี่ยตอนนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราขายได้น้อยเพราะว่าเรามีจุดจำหน่ายน้อยด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเราจะไปเช่าที่เองหรือว่าไปฝากขายเนี่ยค่าที่ค่อนข้างแพงเราก็ไม่ค่อยคุ้มกับทางเรา
อ๋อ อืม
ครับ
ส่วนใหญ่เราก็จะขายผ่าน
ค่ะ
หน้าเว็บไซต์หน้าเฟซบุ๊กของเรานะฮะแล้วก็ลูกค้าที่รู้จักเราเขาจะสั่งเราไปพวกงานเลี้ยง
ค่ะ
งานแต่งงานงานบวชงานมงคล
อืม เลี้ยงเบรก
ใช่งานสัมมนาใช่ฮะ
วันเกิดสัมมนาอ๋อเราก็มีบริการไปส่ง
ปาร์ตี้อะไรต่างๆ
ครับ
เรามีบริการไปส่งให้ครับ
สองคนนี้แล้วไปส่ง
ใส่ตู้เย็นขึ้นที่วิ่งไปส่งเลย
<laughs> วิ่งไปส่งให้
ดีมากเลยขออนุญาตนะขายแก้วละเท่าไหร่คะ
ครับ 40 บาทครับเป็นราคาขายปลีกครับ
40 บาทขายปลีก
ครับ
แต่ถ้าซื้อจำนวนมากขึ้นก็จะลดลงไปเรื่อยๆ
ก็จะมีส่วนลด
ครับ
ก็จะมีส่วนลดไปด้วย
ครับ
รายได้ที่หักค่าใช้จ่ายต้นทุนค่าไอติมค่าอะไรไปแล้วเนี่ย
ครับ
เหลือเท่าไหร่เราให้ใครยังไง
เดี๋ยวเรื่องโครงสร้างในเรื่องของการแบ่งรายได้เดี๋ยวให้บอมอธิบายดีกว่าฮะ
รายได้มันจะแบ่งเป็น3 ส่วนนะครับ
ค่ะ อืม
ทุกคนที่ซื้อไอศกรีมไปเนี่ยส่วนแรกนี่คือจะให้เด็กเป็นค่าผลิตเลย
ค่าแรงเขาว่าไปเลย
ใช่คือขายได้เท่าไหร่หรือเราขาดทุนเนี่ยเราก็เด็กได้แน่ๆเลยเพราะเราต้องการจะช่วยเด็กไอศครีมมันถูกตั้งมาเพื่อช่วยเด็กเพราะฉะนั้นเด็กได้ค่าผลิต
ค่ะ อืม
อันที่2ก็คือนำไปซื้อวัตถุดิบให้เด็กผลิตต่อมันก็จะวนต่อไป
โอ้
ครับส่วนที่3นี่แหละครับที่มันจะเป็นกำไรว่าถ้ามันกำไรเยอะมันก็จะมีเงินเข้าส่วนที่3คือเป็นกองทุนให้เด็กศึกษาต่อ
ค่ะ อ๋อแสดงว่าไม่ได้กลับมาที่คุณสองคนเลยหรือแม้เพื่อนที่เป็นแอร์โฮสเตสอีกคนอีกไม่
ครับ ไม่ครับ
ไม่
ได้ออกกัน
ไม่ครับคือพวกเราทำงานเหมือนคือเราใช้ระบบธุรกิจดำเนินมันเพราะว่าเราอยากให้มันยั่งยืน
เหรอ ถูก
ในแง่ของการส่งต่อเหมือนที่ร้านกาแฟช่วงก่อนทำก็ค
ค่ะ อืมื
อพอเด็กทำเสร็จปุ๊บก็มาเข้าระบบธุรกิจมีงานรองรับ
ค่ะ
หรือถ้าไม่สนใจการทำไอศกรีมไปทำอย่างอื่นก็ได้แต่คุณมีประสบการณ์จากตรงนี้แล้ว
อื
ใช่ไหมครับทีนี้ก็เลยทำอย่างแง่เอาธุรกิจมาวนอยู่ตรงนี้
มค่ะ โอ้โหนี่แสดงว่าให้ประชาชนได้สบายใจเลยว่า
ครับ
ถ้าหากว่าคุณซื้อไอศครีมของเราชื่อว่าไอศครีม
ฟาร์มสุขครับ
ความสุขครับ
ฟาร์มที่แปลว่า
ฟาร์มเพาะเลี้ยงฟาร์มแกะฟาร์มแต่ว่าเราบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ความสุข
เพราะความสุข
สุดยอดเลยฟาร์มสุขนะคะ
ครับ
ตรงนี้นะรายได้นะส่วนที่1เป็นค่าแรงเด็กไม่ว่าจะขายขาดทุนอะไรก็ตามเด็กได้ครบ
ครับ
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 2ไปซื้อวัตถุดิบ
ครับ
ครับผม
นะคะและ3ก็คือตั้งเป็นกองทุน
ครับ
ครับ
สำหรับช่วยเหลือให้น้องๆเขาได้เรียนสูงที่สุด
ใช่ครับ
ไม่มีกำไรแม้แต่บาทเดียวเข้าพวกคุณ
ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมคะอันนี้อยากให้ช่วยกันเลยนะคะคือใครที่สนใจนะคะจะเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายก็ดี
ฮะ
ซื้อไปจัดงานต่างๆที่
ได้
ทางคุณกำปนาถว่ามาก็ยินดีต่างจังหวัดส่งไหม
ครับผม ส่งฮะถ้าส่งไปได้ก็มีลูกค้าเราส่งไปเชียงใหม่ไปกระบี่
นะ ถ้าส่งไปได้แล้วก็ส่ง
ใช่ครับ
อะไรเหมือนกันฮะ
อร่อยอร่อยมากๆเลยนะฉะนั้นก็อยากจะให้มามีส่วนร่วมตรงนี้ได้และถ้าขนาดเดียวกันนะมีคุณผู้ชมที่เขาชมอยู่เขาบอกอยากช่วยเด็กเหมือนกันนะคะ
ครับ
อยากให้จุดประกายให้หน่อยว่า
ครับ
อะไรที่เป็นการยืนยันว่าพวกเรามาทำนี้ได้และทำได้ดี
ครับ อย่างแรกผมคิดว่าจากตัวเองนะครับรู้สึกว่าก็ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองก่อนว่าเราทำได้ นะครับคือเรารู้ว่าเรามีศักยภาพอะไรเราเอาทักษะตัวนั้นออกมาทำแค่นั้นเองคืออย่าเพิ่งไปมองว่ามันจะล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จแค่ลุกขึ้นแล้วก็มาทำทุกคนช่วยเหลือคนอื่นได้เราไม่ได้เกิดมาเพื่อหากินอย่างเดียวหาเงินเข้าตัวเองอย่าง
ใช่
ใช่
เดียวนะครับเรามีศักยภาพมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนแค่เอาชนะความกลัวของตัวเองแล้วลงมือทำ
ใช่แล้วมันจะมีค่ามากเลยนะคะถ้าหากว่าเราอยู่โดยเพื่อคนอื่นบ้างนะถ้าเกิดเราอยู่โดยเพื่อตัวเราเองนะเราจากไปจะไม่มีใครสนใจเลยเพราะว่าอยู่หรือไม่อยู่ไม่ได้มีผลกระทบกับใครแต่ถ้าเกิดว่าเราทำประโยชน์เพื่อคนอื่นนะคะอย่างน้อยที่สุดนะคะเวลาที่เราจากไปเขาก็ยังคิดถึงพูดถึงบ้างแล้วก็ที่มากที่สุดก็คือประโยชน์ก็อยู่กับคนอื่นๆในสังคมของเราสิ่งดีๆมัน
ครับ ใช่ ครับ
ใช่ครับ
จะเกิดขึ้นถ้าเราเป็นคนร่วมมือที่จะทำมันด้วยนะคะเราคนอื่นทำอาจจะต้องใช้เวลาเราทำเองดีกว่าเร็วกว่า
ครับ
นะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านมากค่ะสวัสดี
ครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะสิ่งดีๆนะคะช่วยเหลือสังคมส่วนรวมเรายินดีสนับสนุนอยู่แล้วโดยเฉพาะสถานีงานเข้าที่เข้าประโยชน์กับคนส่วนรวมยินดีเลยนะคะวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะน้องแบงค์ชาติพัฒนากุลการกิจทีมงานทุกคนและก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
คดี